เพชรน้ำเอกแสดงแล้วจ้า
แม่จ๋าเล่นเล่นเล่น
ลิเกแห่งเมืองชาละวันนะจ๊ะ เพชรน้ำเอกแสดงแล้ว แม่ จ๋า
เพชรน้ำเอกแสดงแล้วพ่อ จ๋า
ลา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  ลา ลาลา ลา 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 ลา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  เฮ้ย เอ้ย ถึงเวลาไม่ช้ารำไรเชิญนานายนั่งทัศนาชมร้องรำชมความรู้ราเราสร้างศรัทธาด้านหน้าเวที
เราสร้างศรัทธาด้านหน้าเวที
ลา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  รวมพลังสรรสร้างบรรเลงสร้างสิ่งคลื่นเครงให้ท่านสุขี หวังความดัง มุ่งสร้างความดีสร้างฉากแสงสีเวทีเหมาะสม
สร้างฉากแสงสีเวทีเหมาะสม
ฮิลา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  ช่วยเจือจุนขอบคุณเจ้าภาพจ้า งานไม่หามาอย่าช้านั่งชม เล่นก็ครองรอ งก็คมเพชรน้ำเอกครับผมหามาชมไม่แพง
เพชรน้ำเอกครับผมจะหามาชมไม่แพง
ฮิลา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 
ลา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 
สนใจก็ติดต่อได้นะจ๊ะอำเภอตะพนหินจังหวัดพิจิตร ช่วยเจือจุนขอบคุณเจ้าภาพจ้า งานใหม่หามาอย่าช้านั่งชม เล่นก็ครองร้องก็คมเพชรน้ำเอกครับผมหามาชมไม่แพง
เพชรน้ำเอกครับผมจะหามาชมไม่แพง
ฮิลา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  ฮิลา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  ลาลา
ชอบใช้เงินทุ่ม หนุ่มเศรษฐี เงินทองผมมีเป็นถัง จะนั่งจะรุก มันสุขไม่สาง ตอนนี้อยู่อย่างยิ่งใหญ่ ฉันชื่อเสียแสบ โคตรหัวใส ผมมีลูกชายชื่อสิง
ใช่แล้วพ่อ
เกสรลูกสาว เจ้ายังสิง เป็นห่วงจริงๆแก้มใส
ไอ้หนุ่มวัยซ่าผมมีชื่อว่าสิงห์ นิสัยเย่อหยิ่งพยอง ในเรื่องความดีผมไม่มีปลองดอง ต่างคนว่าพองมันลาย
ผมคิดหลายหน แอบรักคนเช่าห้องอยากจะเป็น เจ้าของแก้มขาว แก้มใสในตาเซ็ก เธอเป็นเด็กสาวเพราะตอนนี้ฉันเฮาบอกให้ ขึ้นชื่อเสียแสบ ชอบแอปชอบซา ไม่มีใครมาทำไม <laughs>
ใช่แล้วพ่อ
ณบ้านพักหลักฐานคนขั้นมีอันจะกิน ฉัน ให้นามว่าเสียแสบ
ผมเอง ให้นามไหวสิง เป็นลูกชาย ของพ่อเสียแสบ
<laughs> น้องเองไปไหนน้องเองไปไหน
สงสัยจะหนีเที่ยวซะมั้งพ่อ
เออตามภาษาเด็กสาว
ทุกทุกวันเนี้ยอยู่กับพ่อผมก็มีความสุขความสบาย
อ่ะแน่นอนพ่อเป็นรวย
<laughs>
เป็นเจ้าของห้องเช่าหลายร้อยห้อง
ใช่แล้วพ่อ
แต่ตอนเนี้ย พ่อเป็นไม้ แอบรักเด็กสาวเจ้าของรั้วเป็นใครอ่ะสร้อยไง ลูกยายสายที่ที่ที่เช่าห้องเราอยู่
อ๋อ
อืมสวยสวยสวย
สวยนี่นะพ่อ
แล้วช่วงนี้อากาศก็หนาว พยายามวางแผนทุกอย่าง ที่จะเอาสร้อยมาเป็นเมียให้ได้ เราเป็นแม่ใหม่หรือเปล่า
ถ้าพ่อความสุขที่ใดที่ให้พ่อได้ผมก็จะให้ครับพ่อ
ดีมากวันนี้ เองไปดูคนส่งคนสวนได้ว่ามันทำงานไปที่เรียบร้อยไหมส่วนพ่อจะไปทำตามแผนของพ่อ
ได้เลยครับพ่อ
พูดพ่อรู้เรื่องไม่เปลืองเวลา ฉันจะไปหาทูนหัว คิดไม่พัก โถอยากเป็นผัว อยากจะไป เมียมัวรู้ไหม อยากจะไป เมียมัวรู้ไหม เล่นเป็นโกงผมก็คงบ้ากามก็ต้องเล่น ไปตามสไตล์
ไปเลยพ่อ
ในนามโกศล คนทำส วน ผิวไม่นวล พูดเนอเนอ อยากบอกเลอทัก รักเธอ กลัวจะ ต้องเกิง ไม่ไกล โกศลตำศัก รักเกสร นึกอยากพูดอ่อน ก็อาย ฉันโกศล เป็นคนทำสวนอยู่บ้านเศรษฐีแสบ ทุกวันนี้หน้าที่หลักก็คือทำสวนทำงานบ้านงานเรือนมีเพื่อนสนิทเป็นคนใช้ด้วยกันก็คือวสันต์ ฉันหลงรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชื่อว่าเกสรและฉันก็มั่นใจว่าเกสรเนี่ยก็ต้องรักฉัน รู้สึกว่าฉันมีลางสังหรณ์ว่าจะมีคู่แข่งแล้วล่ะดูท่าทาง วสันต์เนี่ยจะต้องชอบเกสรมากๆแต่ก็เอาเถอะ ยังไงฉันก็มั่นใจว่าความดีของฉันเนี่ยจะเอาชนะใจเกสร ไปหาเกสรดีกว่างานการก็ทำเสร็จแล้ว แอบไปหาเกสรตอนเนี้ย คิดว่าท่านเศรษฐีเนี่ย คงจะไม่ลงมาเรือนล่างเพราะฉะนั้น แอบไปหาเกสรดีกว่า เอิงเออเออเออ เอิงเออเอิงเอย อันความรัก หนักจิต ชีวิตพร้อม รักนิยมยอมนิสัย ให้กลายกลับ รักคำนี้มีค่า ถ้าจะนับ เท่ากับดวงชีวิต ไม่ผิดจริง แม้นรักหญิงยิ่งรัก สมัครแล้วต้องแน่แน่วฝังใจ ให้ดียิ่ง ต้องกระชั้นกล่าวขวัญเอ้ยกล่าวขวัญมันไม่จริงนั่นแหละยิ่งมีค่ากว่าดวงแดเอ้ย ไปหาเกสรดีกว่า
คนเรื่องกำหนด รับบทนี้ ขอความปราณีด้วยนะ ถ้าเล่น ไม่ดี น้องพี่อย่าด่า สุธิราชดารัง ลูกหลาน ในบ้านนี้หรือ ผม ชื่อว่าสัน อาชีพผมนั้น ทำสวน ผมทำหน้าที่ จนครบถ้วน ผมทำหน้าที่จนครบถ้วน พักอยู่ในสวน สุขสันต์ แอบรักสาว เจ้าเกสร ยามกินยามนอนเฝ้านึก เหมือนโดนสอนรัก ปักรึก ใจก็นึกถึงเธอนั้น พูดถึงความรัก เว้นชวักฟีเวอร์ คิดถึงแต่เธอ ทุกวัน ผมเองมีชื่อว่า วสันต์ เป็นคนใช้ หน้าที่ทำสวน อยู่ในบ้านของเสียแสบ ตอนนี้วสันต์ มีใจรัก แต่ลูกสาว ของเสีย นามว่าเกสร แต่วสันต์เองก็รู้ดี ว่าเกสรเนี่ย ไม่ได้มีใจให้กับวสันต์สักเท่าไหร่ เพราะด้วยว่า เจ้าโกศลคนใช้เหมือนกันภายในบ้านนี้ ได้มีใจรักเกสร ไม่รู้ว่าวสันต์เนี่ย จะได้รับรักเกสรตอบแทนหรือเปล่า แต่ก็เอาเถอะเขาบอกไว้ น้ำตาลแก้มด ใครเราจะอดทนไหววันนี้แหละ จะไปบอกความรัก จะไปขอความรักกับเกสร ให้รู้ไปเลยว่ารัก เราวสันต์หรือไม่ จะไปบอกรักสาวแล้วเจ้า ว่าสัน ไม่ช้าแล้วนั้น วันนี้ จะได้รักสาวหรือจะเศร้ามองสี เอาใจช่วยผมที่ครับท่าน ไม่มัวยืนพำ เอ่ยคำเพลอเดี๋ยวไปบอกรักเธอไม่ทัน ไปบอกรักเกสรดีกว่า
เขาว่ารักนิ่ง มีอำนาจ เสมือน เป็นศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ หลายสิ่งซ่อนเร้น ให้เห็นฤทธิ์ ดังประกาศสิทธิ์แดนสวง นั่งใจห่วงหา ถ้าไม่ได้เห็น จิตก็ ไม่เว้นอาวรณ์ เหมือนคน สิ้นท่า อาทร เกิดลางสังหรณ์เป็นห่วง รักเหมือนอ้อยตาลที่หวานล้ำ ประดุจ ดังน้ำพึ่งรวง เกสรผู้นี้ มีความรักกับผู้ชายอยู่หนึ่งคน แต่ว่าความรักของเกสรกับพี่โกศลช่างมีอุปสรรคยิ่งนัก
รอนานไหมจ๊ะ
มาช้าจังเลย แอบไปหาสาวที่ไหนหรือเปล่า
ก็งานบ้านยังไม่เสร็จอ่ะ อย่างอนนะ
จะงอนแล้วนะ
อยากบอกให้รู้ด้วยคำว่า รั ก อยากบอกยิ่งนักแต่ใจ ไม่กล้า ได้พบแม่คุณ เป็นบุญวาสนา เพียงแค่สบตาพาใจพำเพอ
อยากบอกให้รู้ในคำว่า รัก
จริงนะ
อยากบอกยิ่งนักว่ารัก รักเธอ อายทำไมล่ะ
ที่ห้องหัวใจ ที่ใครเสนอ
จริงหรือเปล่า
จะมอบให้เธอผู้เป็นดวงใจ เฝ้าเฟ้อเฝ้าฝัน รำพันฝันหา คิดถึงการด่าข้าวกิน ไม่ได้
ยามหลับตานอน ทอดทอนอะไร คิดถึงจนใจ จะขาดร้อนร้อน
อยากบอกให้รู้ด้วยคำว่ารัก
ว่า
อยากบอกยิ่งนักว่ารักวันอ่อน
พูดจริงนะ
รักจริง จากใจ ไม่ใช่หลอกลอน คิดถึงงามงอน กอดหมอน ละเมอ เฝ้าเพ้อเฝ้าฝัน รำพันฝันหา คิดถึงการด่าข้าวกิน ไม่ได้
ยามหลับตานอน ทอดทอนอะไร คิดถึงจนใจ จะขาดร้อนร้อน
อยากบอกให้รู้ด้วยคำว่า รัก
เชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
อยากบอกยิ่งนักว่ารักวัน ลอด สี่ห้องหัวใจ ไม่ใช่หลอกหลอน คิดถึงงามงอน กอดหมอน ละเมอ
พี่โกศล ใช่ว่าเกสรคนนี้จะรังเกียจพี่โกศลหรอกนะแต่พี่ก็น่าจะรู้ดี
จ๋า
ว่าพ่อของเกสรแม้แต่พี่ชายของเกสรดุและห่วงเกสรขนาดไหน